คะพี่ ยังไงคะพี่นะยังไงก็อย่าเพิ่งเก็บค่าสถานีนะ สตาร์ไว้ก่อนพี่ <laughs> เอาละค่ะแล้วก็ยังมีคนสำคัญอีกค่ะ เรื่องสำคัญเซอร์ไพรส์นะคะอันนี้ วันเกิดวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่วงจันทร์ค่ะ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ด้วยนะครับ พวกเราจะมาร่วมกัน อวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ด้วยนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
มากค่ะขอบคุณ
อ่ะขอเชิญ
Happy birthday to you.
เชิญค่ะไปไหน
ของขวัญวันเกิดของเธอ
ดรมานิต
คงมีเลิศเลอล้ำค่า แต่เป็นของขวัญ
ไม่แน่อาจจะขาดไปให้ด็อกเตอร์ เชิญค่ะ
ที่ฉันสรรมา
ค่ะ
จากห่วงหัวใจ
นอกไปจากนั้นนะคะนอกไปจากนั้นนะคะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่เมื่อเช้าไฟดับค่ะวันดีมากดับมาถึงเกือบบ่ายโมงนึกในใจก็จะทำยังไงกันดีก็เลยโทรไปอ้อนวอนที่การไฟฟ้าก็อ้อนวอนแบบซื่อๆนะบอกวันนี้อาจจะมีเสด็จนะ <laughs> ก็ยังไม่เห็นมีรายงานมาเลยเป็นส่วนพระองค์ <laughs> เท่านั้นแหละอีกครึ่งชั่วโมงไฟมาเลย เพราะฉะนั้นพวกเราเดือดร้อนแน่นี่คือสปอนเซอร์รายใหญ่ของดิฉันนะคะดร.มานิตด้วยเชิญค่ะคุณปุ้มนะคะคุณยานารัตน์แล้วก็ดร.มานิตซึ่งโอบอุ้มดิฉันมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ ครบรอบ anniversary เลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งสองนะคะสละคิวไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนจะต้องไปบอกว่าอย่าไปเลยมาหาดาวใจดีกว่า ขอมอบดอกไม้นะคะสีแห่งความรักค่ะให้ท่านทั้งสอง ค่ะพวกเราทุกคนก็ ดีใจด้วยค่ะจับนี้เลยค่ะจับนี้ค่ะถ่ายรูปเลยค่ะนะคะพี่จันทาอย่าเพิ่งไปพี่ นะคะ